การบวกกันออกมาความโดดเด่นของของป๋าเงินนะครับกับเก้าเจริญก็ออกมาออกมาจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้เขามีลักษณะตรงตามที่เราต้องการไหม
ค่ะ มีลักษณะอย่างนี้ ใช
ความให่ ญ่เป็นยังไงความสวยงามเป็นยังไง
ค่ะ โหแต่
ความคิดว่าเออเนื้อหนังเป็นยังไงเนื้อดีไหมนะครับไม่ใช่เอาเอาแต่กระดูกอย่างเดียวพ่อค้าเขาไม่เขาไม่ซื้อกระดูกอะ
อืมเน้นเนื้อใช่ไหมคะพี่
เขาต้องต้องซื้อเนื้อเห็นไหม
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะ เรามาชมพ่อพันธุ์ ซึ่งถือว่าสอนศิริฟาร์มนี่มีตัวชูโรงหลาย ๆ ตัวมากพ่อพันธุ์นะคะ
ใช่ครับ
และที่อยู่ด้านข้างพี่เอกนี่คือ
ด้านข้างพี่เอกนี่เป็นเป็น
สุขเจริญ
สุขเจริญนะครับชื่อเดิมสุขเจริญ
เมื่อก่อนที่คุณแม่มาสุขเจริญใช่ไหมคะพี่
สุขเจริญครับ
และตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้ได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับเจ้าของใหม่ไป
ค่ะ
ให้หลวงพ่อศิลาตั้งให้ว่าเป็นเจ้าอินแปงนะครับอินแปงแห่งกาฬสินธุ์นะฮะที่มาของเจ้าสุขเจริญนี้ก็คือเป็นลูกของเก้าเจ้าเก้าเจริญ
โอ้ ค่ะ
เก้าเจริญนี่ก็อ่าส่วนแม่เขาเป็นลูกของป๋าเงินอุทัย
โอ้
ครับ
คุณแม่
ก็เลยได้ได้ ลูกผสมที่ออกมาที่ลงตัวที่ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะมีความใหญ่เขาเนี่ยเห็นไหมครับเขาใหญ่มากเจ้าสุขเจริญ
ค่ะ โอ้โหที่โอ้โหคุณแม่มาเห็นเขาแบบตอนตอนเมื่อก่อนครั้งก่อนที่ที่หนูมาคือเขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ
เขาเขายังไม่ออกขนาดนี้
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นหนุ่มเขาก็จะโตขึ้นแล้วก็ลำลำตัวนะครับลำตัวของเจ้าสุขเจริญนี่จะลำตัวจะเหมือนเหมือนกับก้าวเจริญ
ค่ะ ก้าวเจริญค่ะแข้งขาเขาก็ไปทางก้าวเจริญเหมือนกันนะคะ
ครับ แข้งขา ก้าวเจริญเลยครับท้ายบั้นทงบั้นท้าย
ค่ะ ดูบ้านท้าย
เหมือนก้าวเจริญเลย
อื
เป็นก้าวเจริญหลังตรงดีนะฮะ
ม ค่ะเขากี่ปีแล้วคะพี่เอก
ตัวใหญ่หลัง ตอนนี้สามปีครึ่งครับ
โอ
อายุสาม้ปีครึ่งก็เราฟันหนึ่งคู่
ค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่
โหตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ก็ ถือว่าเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเขาที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเขาตัวนี้เขาไทยเลยนะฮะเป็นเขาควายไทย
โหแต่มันใหญ่มากเลยนะคะสามปีกว่าเนี่ยเขาจะมีการเจริญเติบโตอีกไหมคะเขาของเขาเนี่ยค่ะพี่
น่าจะมีอยู่เขายังไม่ตั้งเหลี่ยมเลย
โอ้โห
ยังยังไม่ขึ้นเหลี่ยมไม่ไม่รู้ว่าเขาโผล่มาได้ยังไงคงได้มาจาก
ค่ะ
ป๋าเงินด้วยนะฮะเขาตรงนี้ได้มาจากป๋าเงินลูกป๋าเงินทุกตัวก็จะมีเขาที่ใหญ่
ค่ะ อือฮึ
กว้างอย่างนี้เลยนะ
โอ้แต่หน้าเขาของเขานี่ดูนะคะ หน้าเขาของเขาหล่อมากเลย หน้าเขาใหญ่กระดานเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ
คือคือมันเป็นเหมือนเหมือนเขาใหญ่มาตั้งแต่แต่กำเนิดเลยนะฮะ
ค่ะ
เขาใหญ่มาตั้งแต่กำเนิดเลย
ดูบ้านท้ายของเขา
อ่าบั้นท้ายสวย
แส แสดงว่านี่อย่างที่พี่เอกเคยบอกไว้ว่าพันธุกรรมที่ดีนี่ถือว่ามีส่วนสำคัญมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือถ้ามีการผสมเราเรารู้ที่มาที่ไปที่ชัดเจนแน่นอนเนี่ย
ค่ะ
เราเราเราก็จะได้รู้ว่าเออเออเนี่ยนะพันพันธุกรรมที่มีความโดดเด่นจริงๆเลยการบวกกันออกมาความโดดเด่นของ ของป๋าเงินนะครับกับก้าวเจริญก็ออกมาออกมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้
ค่ะ โอ้ พัน
สวยนะครับสวยพี่พี่เอกว่าสวยตัวนี้
สวย สวยสวยค่ะสวยเพราะเขาเขาก็สวย
อ่าแล้วก็ อัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มเหมือนกันนะครับมีตาแต้มแก้มจ้ำแก้มจ้ำจ้ำครบทั้งสองนะ
ค่ะ ดูดูผิวดูลำตัวของเขาดูไหล่หน้าของเขาอะค่ะพี่มีความเป็นอ่าสายของพันธุกรรมจริงๆทั้งสายป่าเงินสายอ่า
ทั้ง ทั้งสองจุดด้วย ครับ ก้าวเจริญ
อ่า ก้าวเจริญแล้วก็อ่าแล้วแล้วลำตัวของเขามาหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
เขาเขานี่กว้างมากเลยนะคะกระดานเขาเขากว้างมากเลย
เขาเขากำลังจะขึ้นเหลี่ยมที่ว่าจะใหญ่ใหญ่กว่านี้แน่เขาว่าน่าจะใหญ่กว่านี้
ดูนะคะ
มีความกว้างความใหญ่กว่านี้
ดูหน้าอกเขาก็กว้างมากเลยนะคะเนี่ย
หน้าอกได้พ่อเลยนะครับ
แข้งขาหูขาใหญ่มากค่ะตัวนี้
อกของ ครับ
อ่าสามปีกว่าๆก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์รีดน้ำเชื้อบ้างแล้วอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็เริ่มเริ่มฝึกรีดคือถ้าอายุน้อยกว่านี้เราเราจะมีปัญหาน้ำเชื้อยังไม่แข็งแรง
ค่ะอืม
การการทำให้เขาแช่ใน ไนโตรเจนเหลวแล้วน็อกแล้วเนี่ยมันไม่ฟื้นตัวนะฮะแต่ถ้าเขา
ค่ะ อืม
มีอายุที่มากขึ้นน้ำเชื้อที่แข็งแรงขึ้นการดูแลบำรุงรักษาที่ดีขึ้นก็จะได้น้ำเชื้อที่ แข็งแรงแล้วก็ได้ค่ะ ส่งต่อให้กับเกษตรกรได้ได้ดีขึ้น
โหอันนี้เขาส่งประมาณเราเท่าไหร่นะคะพี่เอกตอนนี้
ตอนนี้ร้อยหกสิบครับ
โอ้สามปีนี้สามปีกว่าๆเองโหแต่ชอบหน้าตาศีรษะของเขามากเลยนะคะตัวนี้ดูอืม
ร้อยหกสิบเซนติเมตร ครับ ก็หน้าหน้าตาก็ใหญ่ตาม ตามตามตัวเนาะดั้งก็โด่งดีเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าก็ก็เป็นควายที่แปลกๆไปอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> แต่ว่ามีด้วยด้วย
ไม่แปลกแล้วค่ะแต่มีความสวยความสุข
แปลกด้วยด้วยความพันธุกรรม
ความสมส่วนของเขาถือว่าโอเคเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าสองสายพันธุ์ทางสายด้านเงินอุทัย
แล้วก็ข้าวเจริญ
อ่าก้าวเจริญโหโครงสร้างเหมือนกันเลยนะคะสองตัวเนี้ยเพราะว่าก้าวเจริญก็แข้งขาเขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วลำตัว
ใหญ่ แต่ว่าตัวนี้จะดีดีกว่าคือมีเขาที่ใหญ่
โอ้ ค่ะโหแต่เขานี่เป็นจุดเด่นมากเลยใครมาก็บอกโอ้โหเขาใหญ่มากเลยที่แรกบอกโหทำไมเขาใหญ่ขนาดนี้ตอน
แล้วตัวนี้จะไม่มี สาย อื่นเลยนะครับมีแค่แค่นี้เท่านั้น
ค่ะ อืม
ตัวแม่แม่เขาเนี่ยก็เป็นเป็นลูกบ้านๆของบุรีรัมย์
อ๋อ
ตัวแม่นะฮะ
ค่ะ
แม่แม่ตัวลูกบ้านบ้านแล้วก็ได้รับผสมจากป๋าเงินแล้วก็เลยได้เป็นลูกเป็นแม่ของเขา
โอ้โอ้โหพันธุกรรมนี่มีส่วนมากเลยนะคะ
แล้วก็ผสม ผสมน้ำเชื้อก้าวเจริญออกมาก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ เป็นควายที่แบบมีพันธุกรรมที่ดีทั้งสองฝั่งทั้ง
ครับ
ฝั่งพ่อฝั่งแม่เลย
ฝั่งพ่อฝั่งแม่เลยแล้วก็ออกออกมาก็อยากจะฝากพี่น้องที่เริ่มเลี้ยงใหม่หรือเก่าก็แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
เราเราควรจะมีการปรับปรุงหาพันธุกรรมที่มันมีความโดดเด่นจริงๆว่าเราต้องการตัวไหนเป็นอย่างไรนะฮะเราเราอย่าเอาตามใจอย่าเอาตามตามทุกวันนี้ว่าเออเราเราเห็นตัวไหนดังเราก็เอาเราต้อง
อืม
เช็คดูดีๆก่อน
อื ม
พันธุกรรมตัวนั้นมาจากพันธุกรรมที่เกิดจากอะไรบ้างเกิดจากพ่อตัวไหนแม่ตัวไหนเป็นอย่างไรแล้วออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
เนี่ยเราเราเราก็อยากจะให้ศึกษาดูให้ชัวร์ก่อนแล้วเราค่อย นำน้ำเชื้อมาผสมหรือเอามาผสมตัวเขา
อืม
ถ้าถ้าเราไปผสมตามรูปภาพตามเขาบอกเล่ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะได้ของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าควายทุกตัวที่อยู่ในในพ่อพันธุ์ทุกตัวเป็นควายที่ดีทั้งหมดแต่เราต้องเลือกเอานิดนึงว่าเราอยากจะได้ยังไง
ค่ะ อืม
เดินทางลัดหรือเดินเดินค่อยๆเดินไปปกติ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือมันมีหลายสายพันธุ์หลายพันธุกรรมทั้งอ่าเพศผู้เพศเมียค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะที่ประเทศเรา
ครับ ครับ
อืมมีมีช้อยให้เลือกหลากหลายว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
ช่วยให้เลือกหลากหลายแล้วก็หลากหลายนี่คือเราอยากจะได้ลำตัวด้วยตัวด้วยหัวด้วยส่วนไหนที่ไปแก้ไขจุดอ่อนของเราตรงไหนเรามาดูเอานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ
ช่วยดูอยากจะให้มาดูดูตัวจริง แล้วค่อยตัดสินใจถ้าไปดูตามรูปภาพมันก็เป็นการ
อืม อือหือ
เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มเติมเติมแต่งในรูปภาพตรงนั้นออกมาเป็นเป็นส่วนใหญ่
อืมก็คือของทุกอย่างคือเราต้องมาดูด้วยตาจับด้วยจับต้องด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างนี้ว่าเออ
ใช่
อย่างตัวสุขเจริญหรือว่าอินแปงอย่างเงี้ยอ่าเรามาดูเห็นตัว เป็นๆของเขาเลยว่าเขามีลักษณะอย่างนี้
เขามีลักษณะตรงตามที่เราต้องการไหมความให่ญ่เป็นยังไงความสวยงามเป็นยังไง
ใช ค่ะ โหแต่
ความคิดว่าเออเนื้อหนังเป็นยังไงเนื้อดีไหมนะครับไม่ใช่เอาเอาแต่กระดูกอย่างเดียวพ่อค้าเขาไม่เขาไม่ซื้อกระดูกครับ
อืมเน้นเนื้อใช่ไหมคะพี่
เขาต้องต้องซื้อเนื้อเห็นไหมอันตัวนี้ก็
อ่าหูดูบั้นท้าย
ถือว่าท้ายบั้นท้ายก็ดีคือตอนนี้เราเรายังไม่ได้แต่งประกวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่ได้เอาแต่งเพื่อการประกวดเราจะแต่ง เรากำลังเลี้ยงเพื่อทำให้เขาได้ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ก่อน
อืม
นะครับ
ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอีกหนึ่งตัวของฟาร์ม
ใช่ครับของฟาร์มก็ของ
โอ้โหแต่ดูหน้าอกเขากว้างมากค่ะเขาใหญ่มากเลยทุกอย่างสมส่วนของเขาใหญ่มากเลย
กว้างมากครับกว้างมาก น้ำเชื้อก็กำลังจะเริ่มใน รีดในเดือนนี้ครับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
โอ้ อ๋ออย่างที่พี่เอบอกคือน้ำเชื้ออ่าของสุขเจริญหรือว่าอินแปงนี่โดละสามร้อยบาทใช่ไหมคะพี่
ก็ตัวนี้น่าจะสูงกว่านั้น
อ๋อ
น่าจะสูงก็โดสละห้าห้าร้อยถึงพันหนึ่ง
อืมโอ้โหแต่
ก็เดี๋ยวดูดูก่อนว่าการที่เราจะอัพราคาของน้ำน้ำเชื้อขึ้นมาได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องดู อันดับแรกก็คือลูกที่เขาส่งมาก่อน
อ๋อ
จะให้เหมือนพ่อไหมจะให้มีโครงสร้างอย่างนี้ไหมมีความโดดเด่น
ค่ะ
เหมือนพ่อไหมถ้าไม่โดดเด่นเหมือนพ่อนะครับก็คงไม่ได้
อืม
ราคาอาจจะขายไม่ได้เลยถ้ามีความโดดเด่นมีความสวยงามเหมือนพ่ออย่างเงี้ยเราสามารถปรับราคาได้อีกทีนะครับน้ำ
อืม อืมเราก็ต้องดูรุ่นลูกของเขาด้วย
น้ำน้ำเชื้อบางทีเขาเขาจะไม่ไม่ไม่มีความอบอกว่าตัวนั้นเท่านั้นเท่านี้ได้
อืมต้องดูผลงานของเขาด้วยอ๋อ
ใช่ครับต้องดูผลงานก่อน
เราก็ต้องเห็นผลงานเขาก่อนนะคะว่าเขาส่งลูกออกมาเหมือนพ่อเขาไหม
ใช่
มีอ่า
จริงๆแล้วถ้าต่างประเทศนะเขาต้องพิสูจน์
ค่ะ
ถึงสองสามชั่วอายุของ ตัวนั้นก่อนน้ำเชื้อถึงจะออกมาขายได้
อ๋อก็คืออ่ารอบแรกนี่คือไม่สามารถที่
ใช่ใช่ยังไม่ไม่สามารถคือคุณยังไม่ได้พิสูจน์ว่าตัวนี้ดีจริงขนาดไหน
อืม
นะมีลูก
ค่ะ
ลูกแล้วก็ต้องมีหลานหลานต้องมีเหลนอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ชั่วเหลนนี่มีความชัดเจนสวยงามมีความเหมือนเหมือนปู่ออกมาเป๊ะเลยโอเคขายได้เลย
หาได้โอ้โหโอ้โหแต่ของเราไม่นะคะ
ใช่ ไม่ครับผม
ของเราแค่ดูลูกของเขาลูกของเขาสืบต่อสืบต่อไปอะไรอย่างนี้ว่า
แค่เห็น บ้านบ้านเราแค่เห็นตัวว่าสวยงามก็เอาเอาเลย
เอาเลยเราไม่ต้องรอเหมือนอย่างต่างประเทศของเขา
ครับ
ต้องรอรุ่นหลานรุ่นอะไรอย่างนี้แต่ของประเทศเราคือเห็นลูกของเขาว่าเอ้ยมาดีมาอะไรอย่างนี้สวยงามก็
ครับ แต่
ไปเลย
จริงๆตามหลักสากลต้องต้องเป็นอย่างนั้น
อืมอันนี้ถือว่าเป็นความรู้อีกหนึ่งบทของคุณแม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าพี่ค่ะพี่เอแต่เขายาวมากเลยนะคะ
ครับประมาณ ก็มีความยาวขึ้นมาก่อนหน้านี้จะสั้นไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ความสูงในร้อยหกหกสิบนะฮะร้อยหกสิบเซนติเมตรแล้วก็คงจะคิดว่าจะไปได้อีกเยอะ
อืม เขาคือ
อันนี้ก็
เขายังไม่สี่ปีใช่ไหมคะพี่
ยังไม่สี่ปีครับตอนนี้สามปีเดือนเดือนสิบนี้สี่ปีนะฮะตอนนี้เห็นไหมฮะตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ
โอ้หน้าอกเขา
หน้าอกยังเหลืออีกเยอะแล้วก็
กว่างแกว่งกว่างแกว่งเลย
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ